ในรายการสัปดาห์นี้งาน E ทรี ประจำปี สองพันยี่สิบสอง โดนประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการ แฟนเกมช่วยกันบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ลี้ภัยสงครามยูเครนเป็นมูลค่าหลายพันล้านบาท กระแสของเกม Elden Ring ยังมาแรงเพราะว่ามีคนทำ mod แปลกๆให้มากมาย ค่าย Rockstar ประกาศจะทำ Remake ของเกม Max Payne สองภาคแรก รวมไปถึงข่าวน่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีครับผม Lockon Starfish ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสอง ก็หายไปนานเลยนะครับสำหรับรายการนี้ แล้วก็สวัสดีผู้ชมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาหลังจากวิดีโอวัน April Fool ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์หลักของช่องผมนะครับ เหตุผลที่ต้องบอกไว้ก่อนก็เพราะว่าไม่อยากให้ผิดหวังในอนาคตครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่า งาน E ทรี ประจำปี สองพันยี่สิบสอง โดนประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็รวมไปถึงการจัดงานแบบออนไลน์ด้วย ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรอจัดงานแบบปกติมาหลายปีแล้ว เพราะว่าช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องย้ายไปจัดแบบออนไลน์อย่างเดียวเพราะว่าไวรัส แต่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับจากผู้จัดงานว่าจะยกเลิกงาน E ทรี ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด ซึ่งไอ้วันที่ประกาศออกมาเนี่ยมันก็ดันไปใกล้เคียงกับวัน April Fool ไง ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นแค่โจ๊ก แต่ก็เหมือนจะเป็นเรื่องจริงครับ เหตุผลส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเกิดมาจากมันมีผู้พัฒนาเกมดังๆหลายคนเนี่ยตรวจสอบพบว่าติดเชื้อหลังจากเข้าร่วมงาน จี ดี ซี ที่จัดขึ้นในซานฟรานซิสโก บวกกับ Publisher กับค่ายเกมดังๆหลายค่ายเนี่ยเริ่มทยอยกันถอนตัวออกจากรายชื่อผู้เข้าร่วมงาน แล้วเดี๋ยวนี้ค่ายเกมใหญ่ๆก็แยกไปจัดงานของตัวเอง อย่างเช่นพวก Nintendo Direct อี เอ Play Live แล้วก็ PlayStation State of Play ซึ่งก็อาจจะทำให้ผู้จัดงาน E ทรี เนี่ยมองไม่เห็นความคุ้มค่าที่จะจัดงานในปีนี้ แล้วก็ประกาศยกเลิกไปเลย แต่ก็ยังมีข่าวดีออกมานะครับจากเรื่องนี้เหมือนกัน คือเจฟคีลี่เนี่ยหรือคนที่จัดงาน The Game Award เนี่ยได้ออกมาประกาศจัดงาน Summer Game Fest ที่จะจัดขึ้นช่วงเดือนมิถุนายนเข้ามาแทรกพอดี ซึ่งถ้าดูจาก list Publisher ที่เข้าร่วมงานแล้วก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ อย่างน้อยๆก็น่าจะมีอะไรให้ดูแทน E ทรี ประจำปีนี้ไป แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่างาน Summer Game Fest เนี่ยจะจัดแบบออนไลน์อย่างเดียว หรือว่าจะมีการจัดแบบปกติด้วย ซึ่งอันนี้ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปครับ เรื่องนี้จริงๆผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่างานแบบปกติเนี่ยแม่งสนุกกว่าเยอะเลย ครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคีนูรีฟออกมาโปรโมทเกม Cyberpunk กับอิคุมินากามุระที่ออกมาโปรโมทเกม Ghostwire Tokyo ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นู่นเลย คือผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันผ่านมานานมากๆเลยนะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปผมก็คงต้องพูดถึงเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเกม Elden Ring หน่อยนะครับ คือหลังจากวางจำหน่ายมาได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าเนี่ยความนิยมของเกมนี้ก็ยังคงที่นะครับ แล้วก็ยังมีหลายเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นใน community ด้วย อย่างมีคน speedrun ทั้งเกมเนี่ยในเวลาแค่ ยี่สิบ นาที แล้วก็มีสตรีมเมอร์ที่เล่นจบทั้งเกมโดยไม่โดน damage เลยแม้แต่ครั้งเดียวภายในเวลาแค่ สาม ชั่วโมง หรือไม่ก็มีคนที่เล่นทั้งเกมจบนะครับ โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ฆ่าศัตรูเลยแม้แต่ตัวเดียวภายในเวลาแค่ สี่สิบห้า ชั่วโมง ส่วนหนึ่งในการค้นพบที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับเกมนี้ก็คือ มีคนไปเจอว่ากำแพงล่องหนบางอันในเกมเนี่ยต้องโจมตีใส่มากถึง ห้าสิบ ครั้งถึงจะเปิดออก ทำให้ทุกคนใน community เกมนี้นะครับตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วไอ้ message ที่บอกว่ามันมีทางลับเนี่ยทุกอันแม่งเป็นความจริงหมดเลยหรือเปล่า คือช่วงนั้นก็เห็นเงาหลายคนนะครับพยายามตีกำแพงกันใหญ่เลย แต่ก็เหมือนจะมีแค่อันนี้อันเดียวนะครับที่เป็นกำแพงลับ ย้ายไปที่ฝั่ง modder กันบ้างนะครับ ก็คือมีคนทำ mod เรียกศัตรูขนาดใหญ่เนี่ยออกมาเป็น Spirit Summon ที่แม่งอลังการมากๆเลย ส่วนในด้านของ patch เกมนี้ อันนี้ทำให้ผมรู้สึกผิดเป็นการส่วนตัวเลย คือในอัปเดต หนึ่งจุดศูนย์สาม เนี่ยมันมีบั๊กนะครับทำให้การโจมตีบางท่าของบอส General Radahn เนี่ยมันไม่แรงเท่าที่ควร ซึ่งใน patch หนึ่งจุดศูนย์สามจุดสอง เนี่ยจะแก้ปัญหานี้ให้กลับไปเหมือนกับสมัยเกมออกใหม่ๆ คือมันก็ทำให้ผมรู้สึกผิดนะครับ ตอนที่ผมเข้าไปสู้กับราดานเนี่ย ผมกะจะเข้าไปเรียนรู้ท่าอย่างเดียวก่อน แต่ก็ดันชนะตั้งแต่รอบแรกแบบงงๆ ส่วนเรื่องที่ผมคิดว่าแปลกที่สุดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเกมนี้คือ มันมีคนทำ mod นะครับ เอาตัวละครจากเกม Elden Ring เนี่ยไปใส่ในเกม Tekken ภาค เจ็ด ซึ่งดูจากตัวอย่างอันนี้แล้วนะครับ Radahn Festival เนี่ยแม่งดูเด็กๆไปเลยวะ ส่วนที่ผมว่ามันตลกที่สุดก็คือเฮฮาจิเนี่ยแม่งกลายเป็น lobster ซะงั้น ส่วน mod ตัวเนี้ยทำโดยแฟนเกมชื่อว่า Ultra Boy ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับ จน director ของเกม Tekken เนี่ยอย่างคุณคาซึฮิโร่ฮาราดะออกมาบอกบน Twitter เลยว่า เอ่อโอเค Elden Ring มันก็เป็นหนึ่งในเกมของ Bandai Namco นะ และผมก็เป็นหนึ่งใน Production General Manager ของเกมนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่เกินจริงเท่าไหร่ คือแม่งเป็น mod ที่ทำออกมาได้ดีเวอร์มากๆ เพราะงั้นช่วยหยุดทำทีเถอะครับ คือเหตุผลที่เขาบอกว่าอยากให้หยุดทำเนี่ยก็เพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดนะครับว่าเขามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจจะโหลด mod นี้มาลองใช้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ เรื่องต่อไปผมก็คงต้องพูดถึงผลกระทบของสงครามนะครับที่มีต่อวงการเกมซะหน่อย เริ่มด้วยเรื่องดีๆนะครับที่แฟนเกมทั่วโลกเนี่ยทำเพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากก่อนเลยดีกว่า คือค่าย Epic กับเกม Fortnite เนี่ยเรียกเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยสงครามในยูเครนได้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็มากกว่า สี่พันแปดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว คือยอดบริจาคนี้ก็ได้มาจากช่วง สอง อาทิตย์นะครับที่ Epic เนี่ยจะเอารายได้ทั้งหมดที่ขายของได้ในเกม Fortnite เนี่ยไปบริจาคให้องค์กรการกุศล ห้า องค์กรในยูเครน แต่ Epic ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวนะครับที่บริจาคเงินช่วยเหลือ เพราะว่า Microsoft กับค่ายเกมอื่นๆเนี่ยก็ร่วมมือกันด้วย แค่ Epic เนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่เรียกเงินบริจาคได้มากที่สุด แล้วถ้าใครยังจำได้นะครับช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ยผมก็ได้แชร์โพสต์ของ Humble Bundle ที่จัดโครงการมัดรวมเกมดีๆไว้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เกม โดยจะเอารายได้ทั้งหมดที่ขายได้เนี่ยไปช่วยเหลือเหมือนกัน ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้าไปช่วยบริจาคกัน เรียกได้ว่าเราก็เป็นส่วนเล็กๆนะครับที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ คือไหนๆก็พูดถึงเรื่องเกม Fortnite แล้วก็ขอต่ออีกประเด็นสั้นๆเลยแล้วกัน คือว่าเกมเนี้ยก็เพิ่งทดสอบนะครับเอาโหมดสร้างของเนี่ยออกจากเกม ปรากฏว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยกลับชอบโหมดนี้มากกว่าซะด้วย เลยขอให้ Epic เนี่ยเก็บโหมดนี้ไว้ ซึ่งก็ทำให้เกิดโหมด Zero Building ที่เปิดให้เล่นแล้วช่วงปลายเดือนมีนาคม เรื่องต่อไปเกี่ยวกับสงครามคือค่ายพัฒนาเกมขนาดใหญ่ในเบลารุสประกาศย้ายออกจากประเทศ หลายคนอาจจะรู้จักค่าย Wargaming หรือผู้พัฒนาเกมดังอย่าง World of Tanks World Warship แล้วก็ World of Warplane ก็ดีอยู่แล้วนะครับ โดยประกาศออกมาว่าจะไปตั้งสำนักงานใหม่ในไซปรัสแทน แล้วก็จะย้ายสิทธิ์ในการดูแลเกมในรัสเซียกับเบลารุสเนี่ยให้ Lesta Studio แทน ซึ่งในรายงานเนี่ยก็ยังมีบอกไว้ด้วยนะครับว่า Wargaming เนี่ยมีสาขาย่อยในกรุงเคียฟด้วย ซึ่งก็มีพนักงานมากกว่า ห้าร้อย คนที่น่าจะโดนผลกระทบของภัยสงคราม และเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับสงครามคือพิพิธภัณฑ์เกมเรโทรในยูเครนเนี่ยโดนถล่มโดยการโจมตีทางอากาศของกองทัพรัสเซีย อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวขนาดใหญ่นะครับ ที่เก็บรักษาคอมพิวเตอร์และเครื่องเล่นเกมเก่าๆหายากเนี่ยจากช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึงช่วงต้นปี สองพัน ซึ่งก็ถูกทำลายราบคาบจากการทิ้งระเบิดทางอากาศของรัสเซีย คือไอ้เรื่องเสียพิพิธภัณฑ์ไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับ แต่มันก็เทียบไม่ได้เลยกับประชาชนที่บาดเจ็บหรือกลายเป็นคนไร้บ้านจากลูกหลงของสงครามในครั้งนี้ ไปกันที่ข่าวต่อไป ค่าย Rockstar กับ Remedy ประกาศจะทำ Remake ของเกม Max Payne สองภาคแรก โดยใช้ engine เดียวกันกับเกม Control อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประกาศที่ผมให้ความสนใจเป็นการส่วนตัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเกม Max Payne เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมแอคชั่นคลาสสิกที่ให้แรงบันดาลใจเรื่องระบบ Bullet Time ในหลายเกมยุคใหม่ด้วย แต่ว่ากันตามตรงนะครับ ภาคเดียวที่ผมเล่นจบจริงๆเนี่ยคือเกมภาคสาม ซึ่งพอเล่นแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆเลย ทั้งในด้านการเขียนบท สไตล์การนำเสนอ ไปจนถึง gameplay ที่ใส่ใจรายละเอียดตามสไตล์ของเกม Rockstar สมัยนั้น ระดับที่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่า Max Payne ภาคสามเนี่ยเป็นเกมของค่าย Rockstar ที่ผมชอบมากที่สุด แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เกมนี้ไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าที่ควร แถมยังโดนหลายเกมที่ออกมาช่วงนั้นเนี่ยกลบกระแสไปซะหมดเลย การประกาศทำ Remake ของเกมสองภาคแรกเนี่ยก็เลยเป็นโอกาสเหมาะนะครับที่จะแนะนำกลุ่มผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้จักเกมระดับตำนานอันนี้อีก โดยข้อมูลที่ปล่อยออกมาตอนนี้คือเกมเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการวางคอนเซปต์แล้ว โดยทั้งสองภาคเนี่ยจะถูกสร้างใหม่หมดตั้งแต่ต้น และใช้ Northlight Engine ที่เคยใช้กับเกมอย่าง Quantum Break กับ Control ถึงตอนนี้จะยังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายออกมานะครับ แต่ Max Payne Remake เนี่ยจะลงเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ พี ซี ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป Sony เปิดบริการ PlayStation Plus รูปแบบใหม่ เพื่อเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Xbox Game Pass เรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีข่าวลือมาสักพักแล้วนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยจะใช้ codename ว่า Spartacus ซึ่งก็จะเป็นบริการ Subscription ที่สามารถเข้าถึงเกมดังๆต่างๆ ทั้ง First Party ของ Sony และเกมดังของค่ายอื่นได้ทั้งแบบดาวน์โหลดกับแบบสตรีมมิ่งเลย ซึ่งตอนนี้ก็มี Xbox Game Pass นะครับที่ครองตลาดอยู่ โดยสิทธิประโยชน์ต่างๆของ PlayStation Plus รูปแบบใหม่เนี่ยจะแบ่งเป็นระดับดังนี้ครับ ระดับ Essential คือสามารถเข้าถึงระบบ Multiplayer รับ สอง เกมใหม่เข้า Account ในแต่ละเดือน ได้รับส่วนลดในการซื้อของหน้าร้านค้า แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ Cloud Save ให้ ราคารายเดือนคือ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามร้อยสามสิบ บาท แต่ถ้าเหมาเป็นรายปีก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ระดับต่อไปคือ Extra ที่จะมีสิทธิทุกอย่างของระดับ Essential และสามารถเข้าถึงเกมของเครื่อง พี เอส โฟร์ กับ พี เอส ไฟว์ เนี่ยได้มากถึง สี่ร้อย เกม ราคาจะอยู่ที่เดือนละ สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อย บาท ส่วนรายปีจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันสามร้อย บาท และระดับสุดท้ายคือ Premium อันนี้ก็จะมีสิทธิ์ของทุกขั้นที่ผ่านมาทั้งหมด แต่สามารถเข้าถึงเกมได้เพิ่มอีก สามร้อยสี่สิบ เกม ซึ่งก็รวมถึงเกมของเครื่อง พี เอส สาม ที่สามารถสตรีมได้ กับเกมของเครื่อง พี เอส สอง กับ พี เอส พี ด้วย ราคาจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ต่อเดือน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ หกร้อย บาท กับราคารายปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่พัน บาท แต่ก็มีการยืนยันเข้ามาแล้วนะครับว่าบริการ พี เอส Plus รูปแบบใหม่เนี่ยจะไม่มีการเอาเกมใหม่มาลงตั้งแต่วันแรก ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่ Xbox เนี่ยยังสามารถแข่งขันได้นะครับ เพราะว่าเขาสนับสนุนให้เกมใหม่ๆเนี่ยลง Game Pass ตั้งแต่วันแรกเลย ส่วนบริการ พี เอส Plus รูปแบบใหม่เนี่ยคาดว่าจะเปิดให้บริการในเอเชียภายในเดือนมิถุนายนนี้ครับ ส่วน พี เอส Now บริการสตรีมมิ่งเกมเก่าของ PlayStation เนี่ยจะไม่เปิดเป็นบริการแยกอีกต่อไป เพราะว่าจะมัดรวมกับตัวนี้เลย ไปกันที่ข่าวต่อไป Rockstar เปิดตัว จี ที เอ Plus Subscription รายเดือนของ จี ที เอ Online ทำให้แฟนๆเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก คือไอ้มุกที่คนรอว่าค่ายเนี้ยจะหากินไปกับ จี ที เอ ไฟว์ ไปอีกเป็น สิบ ปีเนี่ยอาจจะไม่เกินจริงเท่าไหร่นะครับ จี ที เอ Plus เนี่ยจะเป็นบริการที่ผู้เล่นต้องจ่าย หก ดอลลาร์ หรือประมาณ สองร้อย บาทต่อเดือน เพื่อสามารถเข้ารับสิทธิประโยชน์ต่างๆในเกม อย่างเช่นเงิน ห้าแสน แล้วก็ไอเทมอื่นๆ อย่างเช่นรถสปอร์ต แล้วก็เสื้อผ้า คือผมคงไม่ต้องพูดนะครับว่ามันเป็นบริการที่ไร้สาระขนาดไหน คือถ้าใครเคยเล่นเกมนี้มาสักสิบนาทีเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่า ห้าแสน เนี่ยแม่งซื้อรถสปอร์ตธรรมดายังไม่ได้เลยมั้ง ส่วนสิทธิประโยชน์อันอื่นก็ไม่น่าสนใจเลยสำหรับกลุ่มผู้เล่นเก่า เรื่องนี้ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่ามันโคตรชัดเลยว่า Rockstar เนี่ยกะจะโกยกำไรอย่างเดียว กับกลุ่มผู้เล่นใหม่บนเครื่อง พี เอส ไฟว์ กับ Xbox Series X ที่ยังไม่รู้เรื่องพวกนี้ ไปกันที่ข่าวต่อไป Ubisoft ประกาศเปิดตัว Rainbow Six Mobile ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่ Ubisoft จะอยากทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าภาค Siege เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ส่วนเกมมือถืออย่าง Call of Duty Mobile เนี่ยก็ทำกำไรมหาศาลด้วย Rainbow Six Mobile ก็จะเป็นเกมแนว Tactical เอฟ พี เอส Free to Play ที่จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น สอง ทีม ทีมละ ห้า คน สลับกันโจมตีกับป้องกัน ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเคยเล่นภาค Siege กันมาหมดแล้ว อันนี้ก็ให้คิดซะว่าเป็นเกมเวอร์ชันมือถือแล้วกัน คือถ้าดูจากตัวอย่างแล้วภาพในเกมเนี่ยถ้าเขาทำออกมาได้ระดับนี้จริงเนี่ยถือว่าน่าประทับใจมากนะครับสำหรับเกมมือถือ แต่ก็นั่นแหละครับคือ Ubisoft แม่งทำตัวอย่างเก่งอยู่แล้ว โดยถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วม Playtest เนี่ยก็สามารถไปลงชื่อล่วงหน้าบนเว็บไซต์ของเกมได้แล้วครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปเกม Gran Turismo เจ็ด เปลี่ยนระบบจ่ายเงินในเกมใหม่หลังโดนแฟนๆบอยคอต คือหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเกมแข่งรถยอดนิยมที่อยู่คู่กับ PlayStation มามากกว่า ยี่สิบ ปี อย่าง Gran Turismo กันดีอยู่แล้วนะครับ คือในภาค เจ็ด ตอนเกมออกใหม่เนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับในแง่ดีมากจากนักรีวิว แต่ก็มีหลายอย่างนะครับที่แฟนๆไม่ชอบ อย่างเช่นเกมเนี่ยต้องต่อออนไลน์ตลอดเวลาถึงจะสามารถเล่นได้ ซึ่งก็นำไปสู่ดราม่าเรื่องแรกครับ คือเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมเนี่ยเกมบอกว่าจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่อปล่อยอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แต่ปรากฏว่ากลับเกิดปัญหานะครับทำให้เกมเนี่ยไม่สามารถเล่นได้นานกว่า สามสิบ ชั่วโมง แน่นอนครับว่าแฟนๆเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าถ้าเกมนี้ไม่ต่อออนไลน์เนี่ยมันจะเล่นได้แค่ demo mode เท่านั้น ซึ่งก็ไม่ต่างจากของที่เอาไว้โชว์ตามร้านเกมเลย แถมในเกมภาคเก่าๆเนี่ยก็ไม่ต้องทำแบบนี้ด้วย ซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่ครับ เพราะ Polyphony ค่ายที่ทำเกมนี้เนี่ยอยากให้หน้าร้านค้าในภาคนี้นำเสนอถึงราคารถในโลกจริง แปลว่ารถหายากในเกมนี้นะครับก็จะมีราคาแพงมากในเกม ซึ่งสิ่งที่ทำให้เรื่องแย่ลงก็คือหลังจากอัปเดตแล้วเนี่ยเกมมีการเปลี่ยนระบบให้เครดิตหลังจากจบอีเวนต์ต่างๆเนี่ยที่น้อยลงมาก เหมือนเป็นการบังคับนะครับให้คนเล่นเนี่ยจ่ายเงินจริงเพื่อซื้อรถมากขึ้น คราวนี้แหละครับทั้ง community เนี่ยแม่งไม่พอใจเลย ไปรีวิวเกมในแง่ลบเป็นพันรีวิวเลย ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยทาง Polyphony ก็ได้ออกมาประกาศขอโทษแฟนๆ พร้อมแจก หนึ่งล้านเครดิตให้กับผู้เล่นทุกคนที่ซื้อเกมก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม รวมถึงเปลี่ยนระบบเครดิตในเกมให้แฟร์มากขึ้น คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่พอใจคือครั้งนี้นะครับเหมือนกับ Sony กับค่าย Polyphony เนี่ยค่อนข้างใช้การตลาดที่แม่งเรียกได้ว่าไม่ซื่อตรงมากๆ อย่างเช่นตอนก่อนเกมออกเนี่ยก็ปล่อยเครดิตเต็มที่นะครับทำให้คนรีวิวเนี่ยไม่รู้สึกเหมือนกับว่าต้องจ่ายเงินจริงเพื่อซื้อรถเลย เลยทำให้คะแนนของเกมเนี่ยออกมาดีมากๆ แต่พอเกมออกมาจริงเนี่ยก็อัปเดตเปลี่ยนระบบใหม่หมดให้เน้นขายของไปเลยซะงั้น แต่ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากเปลี่ยนระบบใหม่แล้วเนี่ยคือเครดิตมันแฟร์ขึ้นมากจริงๆ แต่สำหรับแฟนๆหลายคนเนี่ยชื่อเสียงเกมมันก็โดนทำลายไปแล้วครับแล้วก็อาจจะไม่กลับมาเล่นอีก ไปกันที่ข่าวต่อไป Battlefield สองพันสี่สิบสอง ปล่อยอัปเดตใหญ่ปรับปรุงแผนที่อันแรก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีผู้ชมที่ยังเล่นเกมนี้อยู่เยอะขนาดไหน แต่ขอพูดไว้หน่อยละกัน คือเมื่อไม่นานมานี้เราก็เพิ่งได้อัปเดตใหญ่อันแรกเป็น Scoreboard ซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่ควรจะอยู่ในเกมตั้งแต่วันแรกไปนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ของจริงอันแรกเลยก็ว่าได้ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงแผนที่ใหม่ในบางส่วนตามคำวิจารณ์ของผู้เล่น อย่างเช่นการเพิ่มที่กำบังในบางโซนที่มันโล่งเกินไป ตัดบางสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนใช้เนี่ยออกไปจากเกม เปลี่ยนตำแหน่งธงให้ใกล้กันมากขึ้น ในด้านของการเปลี่ยนแปลงหลักก็จะประมาณแค่นั้นเลยครับ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คืออัปเดตเนี้ยนะครับ มันไม่พูดถึงเรื่อง performance ของเกมเลย เพราะว่าเขาคงไม่คิดจะแก้ละมั้ง ส่วนนี้คือจำนวนผู้เล่นที่เหลืออยู่บน Steam ในตอนนี้ครับ จะว่าไปถ้าใครยังไม่รู้นะครับ อี เอ ก็ออกมาประกาศแล้วว่ากำลังทำ Battlefield ภาคใหม่แล้ว ซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาทำเกมหลักเสร็จเนี่ยทีมใหญ่เนี่ยก็จะย้ายไปทำโปรเจกต์ถัดไปทันที เหลือทีมย่อยไว้ดูแลเกมกับทำอัปเดต แต่ที่ผมว่าแปลกก็คือปกติแล้วเนี่ยมันไม่ประกาศออกมาเร็วขนาดนี้ คือภาคนี้เพิ่งออกมาได้ประมาณ ห้า เดือนเองปะยังไม่ถึง หก เดือนเลย เหมือน อี เอ ก็คงรู้ตัวครับว่าแม่งกู้ไม่กลับแล้วเกมนี้ เน้นทำภาคต่อไปเลยยังดีกว่า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะให้ผมเดาเนี่ย หลังจากปล่อยคอนเทนต์ปีแรกครบเนี่ยตามที่โฆษณาไว้ก็เตรียมบอกลา Battlefield สองพันสี่สิบสอง ได้เลยครับ เพราะว่าน่าจะโดนตัดการ support แน่นอน ไปกันที่ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ผู้สร้างเกม Bloodborne สไตล์เครื่องเพลย์หนึ่งประกาศจะทำ Bloodborne Kart อันนี้ก็มาจากผู้สร้างเดียวกันกับ Bloodborne PSX นะครับ ที่ทำออกมาในสไตล์เครื่องเพลย์หนึ่งซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถโหลดมาลองเล่นได้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description Bloodborne Kart เนี่ยก็จะมาในสไตล์เกมอย่าง Mario Kart หรือไม่ก็ Crash Team Racing เลย ซึ่งเกมนี้ก็จะมีจุดเด่นนะครับ ตรงธีมที่แม่งโคตรแบบมืดมน ไม่เข้ากับสไตล์สดใสของเกมแนว Kart Racing มากๆ ซึ่งถ้าใครสนใจการพัฒนาของเกมนี้ก็สามารถตาม Twitter ของ Lilith ได้นะครับ และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ จะบอกว่าเป็นข่าวทั้งหมดก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ เพราะมันยังมีอีก สองสาม เรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงแบบสั้นๆพอ อย่างเช่น Xbox เนี่ยจับมือกับหนัง Sonic ภาค สอง ทำจอยรุ่นพิเศษออกมา สอง อัน เป็น Sonic กับ Knuckles นะครับ ที่ผมว่าแม่งไม่น่าจะใช้งานได้จริงอะเพราะว่าขี้เกลือแม่งขึ้นแน่นอนเลย อีกเจ้าหนึ่งที่จับมือกับ Sonic ก็คือรองเท้า Fila นะครับ ที่ขายในราคา หนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันแปดร้อย บาท ประกาศสั้นๆต่อไปคือ Crystal Dynamics เนี่ยออกมายืนยันแล้วว่ากำลังทำ Tomb Raider ภาคใหม่ ที่จะใช้ Unreal Engine ไฟว์ ในการพัฒนา แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะทำเนื้อเรื่องต่อจากภาค Shadow of the Tomb Raider หรือว่าเริ่มใหม่เลย อีกเกมหนึ่งที่ประกาศภาคใหม่ออกมาก็คือ The Witcher นะครับ ซึ่งก็ยืนยันเหมือนกันว่าจะทำด้วย Unreal Engine ไฟว์ เช่นกัน เกมต่อไปก็มาจากฝั่งญี่ปุ่นครับกับ One Piece Odyssey ที่จะมาในแนว เจ อาร์ พี จี ในเนื้อเรื่อง คือผมเองก็ไม่ใช่แฟน One Piece นะครับ แต่ดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ย ผมว่ามันเป็นเกมแนวอนิเมะที่แบบทำออกมาได้ดูดีมากๆเลย เลยอยากจะพูดถึงซะหน่อย เรื่องต่อไปก็เป็นเกมที่โดนเลื่อนวันวางจำหน่ายไปแบบยาวๆเลย กับภาคต่อของ The Legend of Zelda Breath of the Wild ที่ย้ายกำหนดการไปเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แทน อัปเดตสั้นๆต่อไปก็มีคนพูดถึงหลายคนเลยนะครับ คือ พับ จี ที่ crossover กับ Nier crossover ครั้งนี้ก็จะเป็นการเอา skin จากตัวละครทั้งภาค Automata กับ Replicant เนี่ย ที่ทั้งหมดเนี่ยมัดรวมราคากันก็ค่อนข้างโหดอยู่ครับ เพราะว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเลย ผมว่ายังไงก็ไม่คุ้มครับ เพราะว่า ทู บี แม่งใส่เลกกิน คือรู้สึกเหมือนกับว่าจ่ายเงินแล้วโดน scam ยังไงก็ไม่รู้ว่ะ มาจบด้วยเรื่องแปลกๆสองอันสุดท้ายก็คือมีคนร้ายสองคนเนี่ยปล้นโกดังเก็บการ์ดจอในรัสเซียซึ่งก็ได้ของกลางไปเป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท แต่ก็มีอัปเดตเข้ามานะครับว่าโดนจับได้แล้วในเวลาต่อมาเพราะว่าเจ้าของร้านรับจำนำเนี่ยเกิดสงสัยนะครับก็เลยโทรแจ้งตำรวจไว้ล่วงหน้าเลย คือการ์ดจอช่วงนี้น่าจะแพงขึ้นมากในรัสเซียด้วยล่ะเพราะว่าโดนหยุดการนำเข้าไป และเรื่องสุดท้ายก็คือมีเกมเมอร์วัยสิบแปดเนี่ยรอดตายเพราะว่าหูฟัง Razer เนี่ยช่วยปัดกระสุนไป อันนี้แม่งเป็นโฆษณา Razer ที่ดีมากอะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามันมีเกมเมอร์ชาวแคลิฟอร์เนียคนหนึ่งครับนั่งเล่นเกมอยู่ในห้องอยู่ดีๆก็มีกระสุนนะครับพุ่งเข้ามาทางหน้าต่างแต่ก็โชคดีนะครับที่โดนหูฟังแล้วก็เด้งออกไป เห็นไหมครับการเล่นเกมแม่งช่วยชีวิตได้ คือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ายังไงเรื่องนี้มันก็มาจาก Reddit เพราะฉะนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเหล่าสมาชิกช่องทุกท่านรวมถึงทุกคนนะครับที่สนับสนุนผ่านทางทิปมีด้วย ส่วนผู้ชมทั่วไปเนี่ยถ้าชอบรายการแบบนี้แค่ช่วยกันกดไลค์ก็ถือเป็นการสนับสนุนที่มากพอแล้วครับ คือช่วงหลังจากนี้รายการนี้อาจจะออกน้อยลงนะครับเนื่องมาจากผมอาจจะแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างก็เลยขอบอกไว้ก่อนเลยละกัน ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
赤と白の工場の煙突が、欄干のロープが揺れている。ゆらゆららしびれるような化粧を相手は海。